เรื่องย่อละคร เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว นับดาวเดินหน้าหาวิธีกอบกู้วิกฤตชื่อเสียงของโรงแรมอย่างเร่งด่วน โดยมีคิมหันต์คอยสนับสนุนเต็มที่ นับดาวได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่คาดไม่ถึงของคิมหันต์ หลังจากที่เขาพานับดาวไปเที่ยวสวนสนุก ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยิ่งใกล้ชิดกัน คิมหันต์รู้สึกดีที่ได้เปิดใจกับนับดาว เรื่องอดีตของพ่อและแม่ แต่ความสัมพันธ์กับเตชิตกลับยิ่งเลวร้าย เพราะปฐวีน้องชายต่างแม่เป็นต้นเหตุ ทางด้านยาดาวางแผนทำร้ายนับดาว เพราะต้องการคนรักเก่าคืน ระหว่างนั้น น้ำฟ้าชวนปฐวีไปตามหาเชฟปริศนา ทำให้ปฐวีเครียดหนัก กลัวความลับแตก และอาจทำให้ความรู้สึกระหว่างเขากับน้ำฟ้าไม่เหมือนเดิม แต่แล้วภาพหลุดของนับดาวและคิมหันที่มีความใกล้ชิดกัน ก็ถูกเผยแพร่ไปทั่ว ทำให้คนทั้งโรงแรมเข้าใจผิด และเกิดกระแสข่าวลือ จนกระทบต่อสถานการณ์ของทั้งคู่ ด้านปฐวีตัดสินใจเดินหน้าจีบนับดาวอย่างจริงจัง พร้อมทั้งเสนอดีลลับบางอย่างให้น้ำฟ้า เพื่อแลกกับบางสิ่งที่เขาต้องการ ขณะเดียวกัน มิรันตีที่ต้องการเข้าใกล้เตชิตให้มากขึ้น วางแผนจนสามารถก้าวเข้าไปอยู่ในรั้วบ้านเดียวกันกับเขา และศศิได้สำเร็จ แต่การกลับมาของเธอครั้งนี้ไม่ใช่ในฐานะเดิม หากแต่เป็นราตรี ตัวตนใหม่ที่เข้ามาเพื่อเปิดเผยความลับที่ถูกซ่อนไว้ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ